ทำการตลาดด้วย LINE Official Account LINE OA Marketing ทำการตลาดด้วย LINE Official Account LINE OA Marketing หนึ่ง สร้างบัญชีทางการของ LINE ตั้งค่า LINE OA เพื่อเป็นตัวแทนแบรนด์ของคุณและเชื่อมต่อกับลูกค้าบน LINE สอง เพิ่มประสิทธิภาพบัญชีของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่า LINE OA ของคุณได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับเครื่องมือค้นหาโดยใช้คำหลัก รูปโปรไฟล์และรูปภาพส่วนหัวที่ชัดเจน และส่วนเกี่ยวกับที่สมบูรณ์ สาม แบ่งปันการอัปเดตเป็นประจำ แบ่งปันการอัปเดตเป็นประจำ เช่นโปรโมชั่นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์และข่าวสารอื่นๆ เพื่อให้ลูกค้าของคุณมีส่วนร่วมและรับทราบข้อมูล สี่ ใช้เนื้อหาที่ดึงดูดสายตา ใช้รูปภาพและวิดีโอเพื่อทำให้โพสต์ของคุณดูสะดุดตาและมีส่วนร่วมมากขึ้น และเพื่อแสดงผลิตภัณฑ์และบริการของคุณได้ดียิ่งขึ้น ห้า มีส่วนร่วมกับผู้ชมของคุณ ตอบกลับความคิดเห็นข้อความและคำวิจารณ์จากผู้ชมของคุณและใช้เครื่องมือของ LINE เพื่อตรวจสอบและตอบกลับคำติชม หก ใช้โฆษณา LINE ใช้แพลตฟอร์มโฆษณาของ LINE เพื่อเข้าถึงลูกค้าใหม่และเพิ่มการมองเห็น โดยใช้ตัวเลือกการกำหนดเป้าหมาย เช่นข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรม เจ็ด ใช้คุณสมบัติของ LINE ใช้คุณสมบัติของ LINE เช่น LINE Me Shop LINE Study Room LINE Survey และ LINE Pay เพื่อมอบประสบการณ์ที่แปลกใหม่และสะดวกสบายให้กับลูกค้าของคุณ แปด ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ในอุตสาหกรรมของคุณเพื่อเข้าถึงผู้ติดตามและโปรโมทแบรนด์ของคุณบน LINE เก้า จัดกิจกรรม LINE ใช้เครื่องมือกิจกรรมของ LINE เพื่อจัดกิจกรรม webinar หรือ session ถามตอบแบบสดและโปรโมทกิจกรรมดังกล่าวต่อผู้ชมของคุณ สิบ ติดตามผลลัพธ์ของคุณ ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ของ LINE เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพบัญชีของคุณและปรับกลยุทธ์ทางการตลาดตามผลลัพธ์ของคุณ